มิตรภาพดีๆ เมย์พิชญ์นาฏเจชนาธิปเผยโมเมนต์น่ารักหลังเลิกรา เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักที่ทำแฟนคลับกระชุ่มกระชวยหัวใจ เมื่อในอินสตาแกรมของนักแสดงสาวเมย์ พิชญ์นาฏได้โพสต์ภาพของตัวเองหน้าร้านคาเฟ่ที่เปิดใหม่พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าร้านปาท่องโก๋ หายไปไหนเนี่ย หลังจากนั้นนักบอลคนดังอย่างเจชนาธิปได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอบคุณมากๆครับ นอกจากนี้หนุ่มเจชนาธิปยังแชร์ภาพดังกล่าวไปที่อินสตาแกรมสตอรี่ของตัวเองด้วย พร้อมทั้งข้อความขอบคุณและแท็กโพสต์ดังกล่าวไปที่อินสตาแกรมของเมย์อีกครั้ง สำหรับคู่เมย์เจเคยคบหาดูใจกันมาสักระยะก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะตัดสินใจแยกทางกันเมื่อปี 2561 นั่นเองค่ะ